ก็ต้องขอกราบสวัสดีทุกท่านด้วยนะครับ ผมอยู่กับพวกเราทีมฟิจิตนั่นเองนะครับ ผมอยู่ในการ Foxy นะครับผมของ One Piece Card Game อีกครั้งนะฮะ ก็ทางฝั่งขวาฮะ deck Reju นะผมเล่นโดยคุณแบล็คคูนฮะแล้วทางฝั่งซ้ายฮะนามิเล่นโดยพีน้อยนั่นเองนะครับผมเดี๋ยวพักชมสิ่งสวยงามสักครู่เดียวนะครับผม
ก็ขออนุญาตเข้าสู่ช่วงขายของตอนสับ deck นะครับผมก็สำหรับท่านใดนะที่อยากสนับสนุนทางช่องของเรานะผมตอนนี้มีระบบ Membership แล้วนะครับผมทุกท่านก็สามารถที่จะสมัครเข้ามาได้นะผมโดยที่จะมีราคา tier ตามนี้เลยนะผมที่ สามสิบ บาท ห้าสิบ บาทและหนึ่งร้อยห้าสิบ บาทนะครับผมก็จะได้รับในส่วนของอีโมจิไว้ใช้เล่นกันได้ด้วยนะฮะและเพื่อเป็นการสนับสนุนตัวเจ้าของช่องและทีมตัดต่อนะครับผมหรือว่าท่านใดฮะอยากที่จะสนับสนุนมาโดยตรงเลยนะผมก็สามารถที่จะ donate ผ่าน tipme dot com ตรงนี้ไปได้เลยนะครับผม
ก็เข้ากลับเข้าสู่เกมแข่งขันนะครับผมเหมือนทั้งสองฝั่งเลือกที่จะ mulligan กันทั้งคู่เลยนะฮะ ก็จังหวะนี้ชี้มือกันไปนะครับผม เพราะว่าเปลี่ยนไม่ได้แล้วนะฮะทางฝั่งที่เริ่มก่อนฝั่งของพี่น้อยฮะ ทีมมาหนึ่งดงครับผมแล้วลงมาเป็นคุณคายะเลยฮะโจทย์สองทิ้งสองฮะ ก็ทางฝั่งเรจูต้องเล่นเกมนิดนึงนะครับผม แล้วเรียบร้อยผ่าน turn ฮะเข้า turn ทางฝั่งของเรจูฮะ และลายหนึ่งมาเป็น stage ครับผม บ้านเจอมาฮะแล้วกด stage ฮะ rest stage ทิ้งมือหนึ่งใบฮะ แล้วเอาการ์ดที่ติด เจอมาซิกซิกขึ้นมือฮะ ก็ตะกี้นี้ ทิ้งอิชิจินะครับผมเอาในตัวของยงจิขึ้นมานะฮะ ขับเข้า turn ทางฝั่งของพี่น้อยฮะสามดง active ครับผม ติดหนึ่งดงให้นามิขวดหกพันเลยฮะ แล้วคิดโม top ใบหนึ่งครับผม ทางฝั่งคุณแบ็ควูด take ไปฮะ life เหลือสามแล้วฮะ แล้วกลับเข้า turn ฮะ สี่ดง active ครับผม แล้วกด stage ฮะ ทิ้งเป็นนิจิฮะ top สามใบครับผม เอาเป็นยงจิร่างเล็กขึ้นมือฮะ แล้วติดสองดงให้ leader หวดเจ็ดพันฮะ ได้มาครับ หมัดลูฟี่ฮะ จ่ายหนึ่งทิ้งมือหนึ่งใบฮะโม่ top สองใบฮะเคาน์เตอร์ไปสี่พันฮะและลายสองมาเป็นยงจิฮะ ยงจิขอสองนะผมแล้วผ่าน turn เลยฮะ เข้า turn ทางฝั่งของพี่น้อยฮะ ถือว่าค่อนข้างช้าเลยฮะทางฝั่งของคุณแบล็คคูดฮะ พี่น้อยอาจจะถือว่าต้นเกมก็เล่นได้สบายขึ้นพอสมควรฮะ และติดหนึ่งดงนามิฮะขวดไปหกพันฮะ ทางฝั่งคุณแบล็คคูด take มาฮะแล้วโม่ไปอีกฮะ ได้มือเพิ่มมาสองใบฮะคุณแบล็คคูดฮะจาก life ฮะ พี่น้อยได้โม่ด้วยฮะแต่ว่าไม่รู้ว่าคุ้มหรือเปล่าฮะต้องมารอดูกันนะฮะ กลับเข้า turn ทางฝั่งของคุณแบล็คคูดนะครับผม จังหวะนี้หกดง active ฮะ ติดสองดงขวดเจ็ดพันฮะ และเหมือนเดิมเลยครับผม เคาน์เตอร์ทิ้งมือหนึ่งใบฮะทิ้งอ่าขอแพ้ทิ้งมือหนึ่งใบนะฮะทำการ โม top สองใบฮะเคาน์เตอร์ไปสี่พันนะผม แล้วทิ้งยงจิร่างใหญ่มาฮะเอา stage นะผมจากเอฟเฟกต์ของ stage นะฮะ และลายสามมานิจิฮะ ลบหนึ่งด้งฮะแปลงร่างครับผม นิจิร่างใหญ่ที่อยู่ในหลุมมาทำการ เค โอ คุณคายะทิ้งไปเลยฮะไม่ให้วนของนะครับผม แล้ว skill ของเรจูฮะ leader ฮะถ้ามีการลบด้งฮะจั่วการ์ดหนึ่งใบฮะแล้วลง stage มาเลยฮะ โอ้โห ของเหลือๆฮะ ทิ้งยงจีอีกแล้วฮะเปิดมาสามใบฮะเอาเรจูร่างเล็กขึ้นมือฮะ แล้วผ่านเธอเลยฮะ เข้า turn ของ ทางฝั่งนามิฮะ ผีน้อยครับผม ลงมาคุณคายะฮะจั่วสองทิ้งสองครับผม โหทิ้งเป็นมิสเตอร์วันไปหมดเลยฮะ แต่ว่าก็ถือว่าทางฝั่งเรจูนี่ก็บุกช้าพอสมควรฮะยังไม่ได้มี character ตีเท่าไหร่ฮะ แล้วติดหนึ่งด้งฮะนามิตีหกพันฮะได้เคาน์เตอร์สองพันมาฮะ แล้วคราวนี้ฮะ ติดหนึ่งด้งให้นิจิฮะหวดเจ็ดพันฮะทางฝั่งพีน้อย take ไปฮะ แล้วคราวนี้ ติดสองด้งฮะเจ็ดพัน ได้มาเป็นหนังสติ๊กอูซบฮะ เคาน์เตอร์สองพันโว top หนึ่งใบฮะแล้วคุณคายะอีกหนึ่งใบฮะ ถือว่าดีเลยฮะซื้อคุณคายะมาได้อีกใบหนึ่งฮะ แล้ว ทิ้งเลจูฮะร่างเล็กครับเปิด top สามใบแล้วหยิบไม่ได้ฮะ และลายสีมาฮะอิชิจิครับผม หลบตรงแปลงร่างตัวเองฮะเป็นคอร์สเจ็ดฮะ มาลดพลังแล้วได้ราชาแล้วมีการลบตรงฮะจบการหนึ่งใบฮะ กลับเข้า turn ทางฝั่งของพี่น้อยฮะ ยังพยายามรักษา life ตัวเองให้อยู่ที่สี่ได้ฮะแต่ว่ามือก็ ค่อนข้างน้อยแต่ว่าซันจิพีราฟฮะ จั่วการ์ดสองใบครับผม ฟื้นขึ้นพอสมควรติดหนึ่งด้งฮะหวดหกพัน leader ฮะ เนียนๆหวดเรื่อยๆครับผม ได้เคาน์เตอร์หนึ่งพันมาสองใบฮะ แล้วเปิดไปทั้งหมดถ้ามองไม่ผิดน่าจะห้าด้งนะฮะ ก็ เรียกได้ว่าน่าจะมีเคาน์เตอร์แบบ full มือฮะพอโม่ครับผม แล้วอิชิจิฮะขวดก่อน เจ็ดพัน ฮะ จ่ายสอง overheat ฮะเคาน์เตอร์ สี่พัน แล้วดีดเอาตัวของคันคายะขึ้นมือฮะแล้วโอ้โหนิจิตีมาฮะ เจ็ดพัน ฮะติดให้หนึ่งด้งฮะแล้วคราวนี้ trigger ฮะซันจิพิราฟจบการ์ดสองใบฮะ แล้วคราวนี้ทางฝั่งของ leader หวดมา เจ็ดพัน ฮะได้มาเป็นเดเซอร์สปาร์ด้าฮะกับเคาน์เตอร์อีก หนึ่งพัน ครับผม พยายามคืนไม้ตัวเองเรื่อยๆฮะพี่น้อยฮะแล้วลงมาฮะเป็น ตัวของเรจูร่างใหญ่ฮะลงสดเลยฮะ ดงตามฮะมือห้าใบต่ำกว่าฮะจั่วสองใบฮะ แล้วกด stage ฮะทิ้งเป็นอิชิจิร่างใหญ่ฮะเปิด top สามใบฮะ แล้วเอามาเป็นนิจิฮะ แล้วกดเอฟเฟกต์ของยงจิฮะ แปลงร่างครับผมกับตัวที่อยู่ในหลุมฮะ แล้วเอฟเฟกต์ของเรจูฮะเห็นลบด้งฮะจั่วการ์ดหนึ่งใบฮะ และลายหนึ่งฮะเบียด stage ทิ้งเลยฮะกด stage ทิ้งมือหนึ่งใบฮะเปิด top สามใบฮะ แล้ว เอาจัดขึ้นมาฮะ เลือกเป็นอิชิจินะครับผมร่างเล็กนะฮะ เราผ่าน turn ฮะเข้า turn ทางฝั่งของพีน้อยฮะ แล้วลงคุณคายะมาทิ้งเป็น อิมเพดาออสตาสองใบฮะคุณคายะอีกหนึ่งใบฮะโจสองทิ้งสองฮะ จังหวะนี้คลึงดีๆฮะ แล้วมีการนับเล็กน้อยฮะติดสองด้งให้นามิหัวเจ็ดพันฮะ ทางฝั่งคุณแบคคูเทคไปฮะโม่ top ไปหนึ่งใบฮะ ลดได้สักใบหนึ่งก็ยังดีฮะเปิดด้งไว้ ถ้าดูไม่ผิดน่าจะหกด้งนะฮะ แล้วตัวของอิชิจิตีมาฮะ ได้มาเป็นอ่ามันลูฟี่ฮะ แล้ว นิจิฮะติดหนึ่งด้งหวดมา เจ็ดพัน ฮะได้มาเป็นเดดวิงฮะ และโจทย์จนมือครบสองใบฮะจากเดดวิง และลีดเดอร์ เจ็ดพัน มา take ไปเลยฮะ แล้วเลจูฮะ take ไปก่อนอิมเพดาออสตาฮะโจสองฮะ trigger ก็ดูเอาเรื่องฮะทางฝั่งของพีละน้อยฮะ แล้วกดเอฟเฟกต์ของ stage ฮะทิ้งมือหนึ่งใบฮะเปิด top สามใบฮะ หยิบเอานี่อ่าขออภัยฮะยงจีขึ้นฮะยงจีร่างเล็กนะครับผม และลายสี่ลงมาฮะอิชิจิฮะกดลบด้งฮะแปลงร่างครับผมมาร์คเชนฮะ ยงจีคอเจ็ดฮะ และโจการ์ดหนึ่งใบจากเห็นลบดงจากเรจูฮะแล้ว วิ่งไปเลยฮะ แต่ว่ากันได้อยู่นะฮะสำหรับพี่น้อยฮะ แล้วคราวนี้ฮะ กองเหลือแค่ไม่กี่ใบแล้วน่าจะหกใบนะผมถ้าดูไม่ผิดฮะ เอาละฮะ และโอ้โหลงมาเป็นแฮงเกอร์ฮะ เลสตัวเองฮะทิ้งมือหนึ่งใบฮะจั่วการ์ดหนึ่งใบฮะ โหแล้วคราวนี้ได้ของดีพอสมควรเลยฮะสำหรับ ทางฝั่งพีน้อยฮะ เอาไงเนี่ยฮะ ลงเชฟฮะมีเชฟฮะดีดคุณคายาขึ้นฮะโม่ top สองใบฮะ แล้ว ลงคายามาแบบนี้ฮะจั่วสองทิ้งสองฮะเด็กเหลือใบเดียวฮะขอโม่แค่ใบเดียวฮะ โอ้แล้วเห็นบนมือฮะมีแน่นอนฮะ โอ้โห แล้วผ่าน turn ฮะเรียบร้อยฮะรอใช้อีเวนต์อย่างเดียวครับผม ทางฝั่งคุณแบคคูนะต้นเกมช้าไปหน่อยฮะ ไม่ทันนะครับผม โอ้เดิน slow ไปนิดนึงฮะ แต่ว่ามันก็ต้องทำหน้าการ์ดที่ออกมาฮะแล้ว อิชิจิฮะเก้าพันฮะแล้วโอ้โหมาเป็นเมโลเมโลฮะแล้วเรียบร้อยฮะจบการ์ดหนึ่งใบฮะผู้ชนะเป็นฝ่ายของพีน้อยนามินั่นเองนะครับผม